จาปับวาทุกท่านครับ ผมชนเผ่าจาปับวาแห่งลุ่มน้ำจังก้า ผมเคยขายม้าให้กับคนคนหนึ่ง ท่าทางเขาดูแปลกๆเขาเป็นคนอเมริกันจากนิวยอร์ก ท่าทางเขาเคร่งขรึม ใส่หมวกแปลกๆท่าทางเหมือนนักล่าแต่ก็ช่างเถอะ นี่ม้าของผมชื่อสเตฟาน หน้าตามันเหมือนกับม้าตัวนั้นที่ผมขายกับเขาชะมัดให้ตายเถอะวะ วันนี้ชนเผ่าจาปับวาจะมาสอนล่าสัตว์นะครับทุกคน เราจะล่าให้หมดอ้อแล้วก็มีกฎเหล็กอยู่สองข้อนะครับทุกคนจำเอาไว้ให้ดี ข้อแรกเราจะไม่ล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ได้แก่กวางขาวหมีขาวหมาป่าขาว อะไรก็ตามที่มันขาวๆนั่นแหละ ส่วนกฎเหล็กอีกข้อหนึ่งก็คือ ทุกคนต้องห้ามกลัวไม่ว่าจะเป็นตัวเหี้ยอะไรก็ต้องห้ามห้ามกลัว เสียงอะไร เสียงหมาป่า โอ้พระเจ้าแม่สาวน้อย เหยื่อของเรา คุณต้องนิ่มนวลกับมันหน่อยนะไม่ยอดยาหยี เล็ง เล็งหัวมัน ขอใหม่ครับทุกคนเมื่อกี้จับ โอ้แม่สาวน้อยเอาสุดท้ายแกตาย ให้ตายเถอะ ไอ้เว้ย จอจอยิงไม่โดน โอ้เรียบร้อย เออคุณดูไว้ให้ดีอ้อผมบอกชื่อตัวเองหรือยังเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะ ถ้าผมบอกแล้วก็ช่างแม่มันจะบอกอีกผมชื่อบอมนะฮ่าจากชนเผ่าจับปะบา อันนี้ม้าของผม เซไม่ใช่เซบ <laughs> ลงลงลงเอ่อสเตฟานนะครับ เอาละเราไปล่าโอ้แม่สาวน้อยที่มันจิ้งจอกราคาดีเชียวนั่นน่ะ อ่ะ let's go ตอนนี้เราได้กวางตัวเมียไปแล้วเราเหลืออีกเยอะเร็วว่ะ วันนี้เราจะมาล่าสัตว์ให้ครบ แต่ผมก็ยังติดใจกับชายคนนั้นอยู่เลยนะ <gasps> หมีเขาเทพเจ้าหมีโอ้ my god หมีเร็ว หมีเขาไม่นะท่าน ไม่นะเราจะไม่ฆ่า เราจะไม่ฆ่าท่านท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำเอาไว้ จำไว้นะครับทุกคน พวกนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ขายได้ราคาดีทีเดียว เอาเถอะ เราไปหาสัตว์ดีกว่า ผมยินไปสัตว์เสียงนี้โอ้ my god มันวิ่งมาแล้ว ใจเย็นป้าบ โอ้แด้มาเซบาสเตียนไม่ใช่ไอสัตว์สเตฟานชิบหายแล้ววิ่ง วิ่ง อืม อืมชิบหายแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อืม เมื่อกี้มันเกิดอะไรกันนี่ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย โอ้โห ควายไบซันไอ้เวนสเตฟานไอ้ม้าเหี้ย ไหนมันอยู่ไหน เสียงแม่งแถวนี้ มึงนั่นไงมึง อืมโดนไอ้ควาย ตัวแข็งดีโง่ เรียบร้อย เราได้อ่า กวางตัวเมียแล้วก็ไบซันนะครับ เรายังขาดอีกกวางตัวผู้หมาป่าแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกวะ กวางตัวผู้หมาป่าแล้วก็หมีนะครับ อ่า เอาละเลสคนไปล่ากันต่อ โอ้เสียงหมา ไหนหมา เสียงปืน มันจิ้งจอกนี่นะโอ้แม่ดาวมันไปสั้นอีกตัวแต่เราไม่สนใจเราสนใจจิ้งจอก ปับปับ เราต้องใจเย็นโอ้แม่สาวน้อย เขาตกใจแล้วไป ปับโดนอีกนัดเดียวแตก อือหือหลบทันมัน footwork มัน footwork นี่เรียบร้อยอ่าฮะ เก่งแค่ไหนก็ไม่รอดจากชนเผ่าจับปะวะจับปะวะ อ๋อผมลืมสอนคำคำหนึ่งไปเลยนะครับเนี่ยโอ้ยตาจะขี้ลืมจริงๆเลย คำทักทายของชนเผ่าเราคือจับปะวะจับปะวะครับจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับถ้าเจอชนเผ่าที่ไหนถ้าคุณไม่พูดคำนี้เขาจะฆ่าคุณ โอ้ไม่สาวน้อยมันหมาป่า สู้ซ่า เราต้องห้ามกลัว ไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้เวนเอ้ย เฮสเตฟานแกดูเอาไว้นะวิธีล่าของฉันน่ะ เออ ขาดกวางตัวผู้สินะ ให้ตายเถอะวะ เซไม่ใช่สเตฟานชื่อแม่งเหมือนกันชิบหายเลย เอาละ โอ้นั่นไงผมเจอแล้ว กวางตัวผู้ของเรา ปาบเรียบร้อย ฮะ ไอเวนเอ้ยไม่แดกฉันหรอก เสียงหมาป่า แหลนเลยจังหวะนี้ แหลนให้ไว เสียงหมาป่าอยู่ใกล้นังวะ นั่นหมีโอ้แม่เจ้า หมีควายหรือไงนั่น อย่าลืมนะครับเราต้องห้าม นัดเดียวมึงจอดเลยเหรอวะ เอาละเราก็ล่าสัตว์ทุกตัวครบแล้วนะ เอาเถอะเราไปขายกันดีกว่า เสียงหมีอีกตัว อ่า เรามาขายเรามาขายไม่ใช่ขายตัวนะครับขายสัตว์ โอ้จาม พุช พุช เซลเอลสามร้อยเลยหรือ อ่าผมลืมไปซะสนิทเลยหรือเปล่าวะ อุปกรณ์ที่เราใช้ล่าคือธนูนะครับหรือไม่ก็เป็นปืนกระบอกนี้ก็ได้นะไปซื้อมาใหม่ ยอดเลย เอ๊ะแต่คลิปมันสั้นๆเนี่ย เอาละครับทุกคน วันนี้โอ้ยไม่ใช่สเตฟเอเออสเตฟานแล้วพ่อขอโทษ เราจะไปล่าพวกคนเถื่อนกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็หามัน มานานแล้วพวกคนเถื่อนนี่หาไม่เจอเลยนะสงสัยเมืองนี้มีแต่คนดีๆโอเค งั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะปั๊บจะปั๊บว้า